สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผมคุณยูกินะฮะแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในชัยนี่เดย์นะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับสกูเดย์ก็เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นต่อแล้วกันนะครับเรามาเล่นเกมนี้กันบ้างนะฮะก็ชัยนี่เดย์ก็คือเป็นเซซึนะเป็นนางเอกนะครับอันนี้คือมันจะเลือกชุดได้ผมจําได้แหละผมเคยเล่นอยู่นะเอาเอาหูแมวแล้วผมชอบหูแมวนะ มันจะไปขึ้นในเกมนะอ,มอ,อย่าร้องไปเลยนะอันนี้คือตอนไอ้นี่วะที่เธอที่เราเคยเห็นแล้วอะที่เจอกับไอ้มักโตกใช่ไหมที่เธอโดนแก้งนะครับเ,เธอแบบว่าเคียวละใช่ไหมถ้าพวกนั้นกลับมาแล้วก็เรียกฉันได้เลยนะ だから安心สิเไม่เป็นไรหรอกนะซานัรู้จักพวกนั้นดีนะฉันรู้จักพวกนั้นดีนะโอิโต้นี่น่ะฉันอโตชื่อว่ามาโคโต

เอมดีนะนี่คืออะไรวะอ๋อนี่มันเหมือนกันด้วยเหรออันนี้มันเหมือนในสกูเดที่เจอไอ้น,นี่ไงเขาตัวโลหะ อันนี้ก็คือเป็นนางเอกคนนะอิโนรีเนี่ย คือเป็นวันปิดเทอมนะครับก็คือมันก็อยู่หน้าร้อนนะก็คือประมาณว่าชีวิตประจำวันอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าขอให้ สำนึกไว้ว่ายัางเป็นนักเรียนอยู่ครบ็ตัดตัวให้เรียบร้อย,อ,ยอ่านี้เพลงเอลปนิ่งไนนะประมาณนั้นครัอ๋ออนุญาตตัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธินะลองไปหาฟังกันแล้วกันนะเพลงก็เพาะดีนะอันนี้เซคไข่ไม่สบายนะเนี่ย

だんけคือเรื่องที่อยากขอนะ่ะงานพาร์ททม์ฉันอ่ะก็เธอขอลาไม่ใช่เหรอก็ร้านอาหารของแม่เธอนี่นะ ฉันบอกแล้วล่ะแต่ว่ามันมีปัญหานะ่ะก็คือคนมันเยอะนะครับใกล้งานเทศกาลฤดูร้อนแล้วอ่ะก็เลยมีลูกค้าเยอะแล้วเราคนก็ขาดอยู่นะอ๋อ 私はすっごく役に立ってます。この間だって今日はお皿を割らなくて偉かったねって褒められたんだから。それ褒めるとかいう話じゃない気が。いいの。とにかく人手が全然足りないから私が休みだと代わりの人が見つからなくて困る。はい。うん。それでね。 ฉันก็เลยอยากให้เธอไปทำแทนอ่ะก็เลยอยากให้เธอไปทำแทนฉันหน่อยนะก็คือโยนงานให้เธอ่างั้นฉันไม่อยากทำอ่ะ ก็บอกแล้วนล่นาว่าฉันน่ะไม่ชอบงานบริการน่ะงานเสริมว่ต้องแบบว่าเออดูลูกค้าเยอะนะแต่ว่าเธอก็เป็นหัวหน้าห้องนี่นาอย่าเป็นไรเลยมันไม่เหมือนกันเลยนะเป็นหัวหน้าห้องกับเด็กเสริมเนี่ยเ ก็ฉันไม่ชอบนี่นาสนุกนะได้ใส่ชุดน่ารักเลยนะชุดมันก็น่ารักอยู่หรอกแต่ว่าฉันไม่อยากใส่ต่อหน้าคนอื่นน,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 นี่น,น,นา,าเดี๋ยวก็ชินหนา้า

ใช่เท่าไหรไนะน่างตอนอ่างตอ้ย่อน้ยาี่า้่านอ่ะใช่เหรอนนี้่างอน้อย่าอนน่า้อย่ปนพางน่นนะีออนี่าณนน้นที่อนะอน้น

กอ,อิโต้นะคนที่ช่วยเธอตอนงานประถมน,นิเทศนะ่จะจาจำด,ด้วยเขาอาจจะโผล,ล่มาก็ได้นะนที่ร้าน,นะถึงมาเขาจะไม่โผล่ลก็อาจจะบังเอิญเจอก,กันก็ได้อาจจะได้รู้จักกันอ๋อนี่ก็คือแบบว่าเป็นเป็นแบบจักรวาลที่เรายังไม่ได้เจอกันนะ

ไม่เห็นจะใกล้เลยอ่ะมันไกลตั้งสถานีนึงอ่ะน่เธอแอบดูมานะครับเธอแอบดูที่อยู่มาใช่ไหมอืมมันจะใช้คำว่าอะไรอ่ะฉันเห็นในสมุดห้องเนี่ย

เ <tem ple asure> ข้าใจแล้วนะแค่ทำก็พอใช่มหมแต่ว่าแค่วันนี้นะนามาไม่ใช่อายาุนอนน้นวนะทั้งบอกแม่ไปแล้วละ่ะ <Fin S 2> ก่อนออกไปน่ะ

โมโตมิไรเหรอคาโต้นายว่างหรือรเปล่าแม่แล้วก็อิตา,ารุออกไปข้างนอกนะฉันก็เลยไม่ <ง ffer> ฉันก็เลยว่างนะอยากไปอยาところ 頑張れよเร่伊藤，ะอ伊藤，นทิ伊藤は夏休みどうするかน่นาจะทำอะไรเหรอหยุดหน้าร้อนอะหุดหน้าร้อนสินะเ,เราต้องเลือกข้อบนนะ ก็คงอยากสร้างความทงจำดีๆหรือ่ามั้งก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะก็แค่อยากเจออะไรใหม่ๆคนใหม่อะไรประมาณนั้นไม่ลืมอดีตแบบเหรอเขาว่าไงวะอ เหมาะมากเลยนะเซ็ตจังเหรอคะคือว่ามันเปิดหน้าอกมากเลยโอ้แล้วมันหลวมเชียวนะใช่ไหมเนี่ยมันก็น่ารักอยู่ละค่ะแต่ว่าตรงแถวหน้าอกมันหลวมๆนะไม่แปลกใจ いいです。<laughs> でもありがとうね。世界大変だったでしょう、えー。せっちゃんが簡単に引き合ってくれるくらいだった。夏休みの最初からバイトしてくれてたもんね。はあ、それともせっちゃんのお母さんのお手伝いしてたかな？<laughs> バイトはちょっとそう。 ไม่แน่ใจว่ามันจะนานไหมอะ่ะมันจะต้องตัดเป็นสองาดหรือเปล่าเนี่ยดูทรงแล้วมันอาจจะนานหรือเปล่า ดีที่ได้รู้จักค่ะโนอันกับโอลูฮะครับเป็นคนรู้จักของผู้จัดการเหรอเซ็นใคจังนะเป็นลูกสาวหรือว่าเธอเกี่ยวอะไรหรือเปล่าก็คืองานนี้เปนแบบว่าถ้าเกาไมอนเเนียคือไดกมน่าถ้าเกดว่าไม่มีคอนเนคกชันเนี่ยคือได้ยากมากกันอย่าง

บางทีฉันน e uh, ่าจะปฏิเสธเธอน่าจะดีกว่านี <people>? uh ่ยอ่าขอโทษนะคะมาขอคนโลนี่ว่ะเติมให้หน่อยค่ะเหมือนเดิมไม่รู้เหรออืมลองเช็ค อ่าสลิปดูนะเช็คบินนะ じゃなくて。パフェだっけ。うん。パフェー。あ。<ッ>まあ、まあ、いいだろう、ね。ごめんなさいね。い,いえ。急いでお願いできる。少し用事もあって。あ。はい。パフェー。パフェ。パフェは頼んだから。ちゃんと言うこと聞くのよ。

<laughs> 頑張ってねあはい早速来たかな行ってきますはいはーい緊張しないようにね物は言いようでしょノアンって優しそうなふりして本当にだよねえへへそうかなああいいらっしゃいませララディッシュへようこそ1名ねあとで仲間く,くっから。 ก็คือพวกนี้ใช่ไหมเธอเป็นเด็กใหม่เหรอเน่จะไม่ค่อยได้แปลเท่าไหร่นมันไม่ได้สำคัญอะไรพวนี้ข้างนอกนะประมาณ 何だ何だ何だ何い何だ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 何ん何だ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 

世界が得意なことで、私はあんまりそうかな。ッちゃんだって、合ってると思うけど、育てても、せないがねこんだから、だいできただけですから、あしたなら い,いウェイトレスになれるんじゃないかと思うんだけどさっきのペンデッスピーダそう指名ナンバーは銀座の女帝と呼ばれるようなそれウェイトレスじゃないです <laughs> そうかしらまぁ、あ、ちょっと楽しかったですあら一度ここの制服着てみたかったし

ของฮิโตะน่ะอยู่ใ,ใกล้ๆแถวนั้นนะโตนะโตน่ะคนที่ช่วยเธอตอนงานปฐมิเทศอ่ะเธอจำได้ด้วยเหรอบางทีว่าจะโผล่มาที่ร้านก็ได้นะถึงแม้ว่าจะไม่บันทีอาจจะเจอเขาโดยบังเอิญก็ได้อาจจะได้สนิทกัน หวังนะครับแอบหวังวันนี้เธอเดินหาดลนะเนี่ย มีทางที่เขาจะอยู่นี่สินะโอ้โหนี่จังคนระับมากลางวันนี่นาะคาเฟ่อขอโทษนะครับรรรรรทำอะไรของเธอเนี่ยอิตาลุาไม่จริงนะเขีวหรอ โยล่าเหรอมันตัดตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้น่าตัดมากเลยนะอ๋อน,นี่เพลงขึ้นละอิโต้เอนคาสเตอร์โอเคตัดตรงนี้นะครับอ <ys> ่ะเงไปหาฟังเองแล้วกันนะเพลงเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์น,นะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย <ys> ่าลืมกดไลค์กดแ <ys> <os> ชรนะ์แล้วก็ซับสไครต์ไว้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้พาคลิปต่อๆไปนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันนานไว้ผมไม่ได้ดูมันนานหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะถ้ามันยาวมากก็ขออนุญาตตัดเป็น2พาพาทกันแล้วกันนะจะได้ง่ายต่อการดูต่อการลงด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมอ่าน่าจะไอ้เรื่องชอยนี่ผมน่าจะไม่ได้ดูนะครับคือเดี๋ยวเดี๋ยวเราตอบอยังไงตอบอย่างนั้นไปเลยแล้วกันได้ฉากจบไหนก็ฉากจบนั้นนะครับ อันแรกเหมือนกันที่ผมเล่นสกูเดอันแรกๆไปเลยแล้วกันนะก็จริงๆผมเคยเล่นมาแหละแต่ผมจําไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้เล่นเยอะไงก็ไม่เป็นไรนะก็สําหรับคลิปนี้บายบายแล้วเจอกัน